ข่าวก่อนเปิดภาคบ่ายนะครับคือหุ้น SCB นะครับยกเลิกธุรกรรมในการที่จะเข้าซื้อกิจการในส่วนของ Bitkub นะครับ ก็ เราลองมาวางหน้าเทรดเกี่ยวกับข่าวนี้ดูนะครับเห็น Pre-Open นะครับประมาณ107 บาทนะครับก็ทะลุแนวต้านในระยะสั้นนะครับดังนั้นเราอาจจะลอง follow ดูนะครับแล้วก็มีวางหน้า stop loss เอานะครับแล้วก็ target ก็ลองไปดูตามแนวต้านเอานะครับคือเวลาเล่นข่าวพวกนี้นะครับเราดู Pre-Open นะครับช่วงเปิดเช้าเปิดบ่ายนะครับหรือราคาปิดอะไรพวกนี้ประกอบกับข่าวนะครับดูว่าน้ำหนักจะไปทางไหนแล้วเราก็วางหน้าเทรดตามนะครับอันนี้คือตัวอย่างในการที่ถ้ามีข่าวมาและเล่นกับ story พวกนี้นะครับก็ดูจากกราฟตรงนี้ฮะก็เหมือนจะกระพริบเปิดทะลุตัวเส้นแนวต้านระยะสั้นตรงนี้ฮะประมาณ107 บาทนะครับดังนั้นก็ลองวางหน้าเทรดดูเผื่อจะซื้อ follow แล้วก็สามารถทำกำไรได้ในวันนี้หรือเล่นเป็น day trade ได้นะครับอันนี้คือกลยุทธ์หนึ่งในการที่การเทรดโดยใช้ story นะครับ